เดี๋ยวรอก่อน
รอ ไอ้เติร์ดก่อนไอ้เติร์ดมาเติร์ด
ไฟเตอร์
เออไป
โอ้ขับรถโตโยต้านะโตโยต้า
ล้มด้วยปีศาจ
รู้นะผมใครออกไปโดนนะผมไม่ออกไปนะ
รู้เพื่อนล้มแล้วก็ ทำนะ
ใครออกไปโดนผมไม่ออกไปนะ
กูกินซีไว้นะอินซี
จำไว้นะนามและมือไกลไปทั่วละชาวประชายกให้เหนือเหรียญ
เฮ้ยชนเลยโอ้ขับรถชนกันนะ
เรื่องลบ เจสังเวียนามกูชื่อบูรณพลนะเป็นไงบอกไปแล้ว
ปีศาจตอกจานเทพ
เปล่าประกาศ
โอ้
ตอ
ไว้แล้ว
มาถึงกนกแล้วมาถึงหน้าโรงเรียนกนกแล้วเอ็งเอา
จีน
เอาบูรณพลรออยู่
อะไรมาเนี่ยอาวุธ
เอาจอดจอด
เอาจอนี้จอด
เฮ้ยไป
เข้าคอ
เอ้ยอยู่โรงเรียนไหนอะพี่หาไม่เจออะ
ตั้งกลบูรณพล
อืม
ตามครับ
ติดหัว
มาใครอยากเข้า
ไปไหนไปไหนไปไหนเออตาย
เฮ้ยเจ็บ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 ว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ
ซื้อของแล้วรีบ
โอ้บูรณพล
กนกเว้ย
เยอะนะบูรณพลมาน่าจะเจอกันหน่อยนะ
นี่เราเข้าโรงเรียนมันไม่ได้ใช่ไหม
กนกเว้ย
เอ้าผมเข้าไม่ได้
เฮ้ยตำรวจมาสัตว์วิ่งเลย
ตายพี่ ถ้าเขาจะตาย
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาวิ่งเลยวิ่งตำรวจมา
ตำรวจมาแล้ว
โอ้ตำรวจมาวิ่งเลยนะ โอ้ตำรวจเอาปืนไล่ฟัน
ไปบูนี่ไปบูรณพลนี่ตั้งกลบูรณพล
เลย ปืนไล่ฟันนี่เหรอวะ
ไปดูโรงเรียนบูก่อน
โอ้
โรงเรียนนี่สวยมากเลยว่ะ
โรแมนนะ
น้ำและมือไกลไปทั่วล่าชาวประชายกให้
โอ้ไอ้
ทั้งเรื่องลบและเรื่องรักและเรื่องเจ
โดนยิงโดนยิง
ตำรวจถือปืนไล่ยิงแล้วเมื่อกี้
สังเวียนนามกูชื่อบูรณพลครับขออีกครั้งการแบบ
เฮ้ย <laughs> ขออีกครั้งนะ
เป็นการแบบประกาศว่ากูเจอกูแน่
โอ้ซื้อมีดพระดีกว่าวะเนี่ยมีดพระ
แต่ก็แปลกใจที่
สถาบันช่างกลบูรณพลนะ
ถ้าไม่ นะมา
ตาถา
เจอกันหน่อย
เฮ้ยโอ้นี่ไงโอ
ถาบันกนกปีศาจตอก้
ให้ผมออกไม่ได้วะ
โอ้
เนี่ยมันผมออกไม่ได้อะ
เจอวัยรุ่นหัวตา
เฮ้ย
เนี่ยมันปิด
เปลี่ยนเวลาเป็นตอนเช้าได้ไหมกลางคืนมันมืดว่ะอันนี้รถ
กนกรออยู่นะครับ กนกรออยู่นะครับพี่
เฮ้ยเอ้าโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงไหมพี่ลูก
เฮ้ยอยู่พี่อยู่หน้าโรงเรียนหน่อยไหนเองบอกอยู่บูรณพลออกมาดิเจอกันหน่อยไหม
ได้ยินเสียงไหม ผมอยู่ข้างในผมมาเจอกันหน่อยไหม
มาอยู่หน้าโรงเรียนเองแล้วเนี่ย
ผมมีหมัด มาแล้วผมมาแล้ว
มา
ไหน มาดิจัดมาดิ
บูรณพลใช่ไหมครับ
จัดเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยจะตายว่ะจะตายว่ะ
ไปด้วย
กูเกือบตายว่ะอู้เข้าคอเลยเจ็บเลยงี้
โอ้แอดแม็กอยู่ค่ะแอดแม็กอยู่บูใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปหา
ไม่ได้อยู่โรงเรียนบูครับแต่ว่ามาหน้าโรงเรียนบู
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวผมไปหา
เอ็นที่เอ็ม7672เอ็นที่7672จัดการเลยมา
กูเกือบตายนะเกือบตายนะ
สวัสดีครับพี่
โรงเรียนอะไรมาเต็มอินเลยอะ
ผมอยู่บูรณพลนะ
เฮ้ยพี่แม็กไปไหนอ่ะพี่
ผมอยู่บูรณพลมาเลยมาเลยขอ
อยู่แถวแถวโรงเรียนบูรณพลเลือดพี่ไม่เต็มว่ะ
จะมีดจะปืนจะอะไรก็มาขอหนัก
ดูแลหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วอ่ะมันสับพี่แล้วมันสับพี่แล้ว ช่วยด้วย
จะตายจะตายจะตาย
เข้าคอพี่ตายแน่เลยว่ะ โอ้โห
เฮ้ยพี่
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เข้าคอ
ตำรวจ